ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็เอาเพนียดชานตรงข้างเดียว ทรงดอกบัวเอนหลังเนาะค่ะ ค่ะ ก็มีลูกค้าเข้ามาเอาแล้วเนาะค่ะ ตอนนั้นที่มันว่างๆ อยู่ บ่มีติดต่อลูกค้าบ่ได้เนาะค่ะ บัดนี้ก็มีผู้ใจดีมาเอาแล้วเนาะค่ะเนาะ ปิดการขายแล้วเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ก็เฮ็ดตามคิวต่อไปเด้อบัดนี้ ไผอยากได้ก็เอางามๆ แบบนี้ก็โทรมาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามคิวไปเรื่อยๆ อันที่ว่างก็คือ มีคนมาเอาแล้วเนาะค่ะเนาะ ปิดการขายเรียบร้อย ยายบลสิส่งให้เพิ่นมื้อนี้ล่ะค่ะ เป็นชานตรงข้างเดียว ทรงเอนหลังเนาะค่ะ เพิ่นอยากได้ไปใช้เร็วๆ เพิ่นบ่อยากถ่าโดนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยโทรมาเอาเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ค่ะ ก่อนสิส่งก็ถ่ายให้เบิ่งแบบนี้ล่ะค่ะ ก่อนสิส่งของให้ลูกค้าก็ถ่ายให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ ลูกค้าก็สิได้เห็นก่อน ก่อนสิได้รับของพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็รอบนี้ก็เป็นส่งด่วนเนาะค่ะ เพราะว่ายายบลก็ส่งไปมื้อวานนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็โทรมาเอา โทรมาเอาก็เลยต้องไปส่งให้เพิ่นอีกเนาะค่ะ ไปตัวเดียวก็ไปค่ะ เป็นส่งด่วนๆ แบบนี้ไปตัวเดียวก็ไปเนาะค่ะเนาะ ก็รอบต่อไปก็เป็นชานหักข้างหนึ่ง แล้วก็เถน แล้วก็ค้อนบนเนาะค่ะ สามตัว ช่างกำลังเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวสิส่งมื้อใด เดี๋ยวยายบลถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ รอบนี้เอาตัวนี้มาให้เบิ่ง คือขายออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มีลูกค้าใจดี ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะ ลูกค้าที่มาเห็นแล้วก็มาเอาต่อเนาะค่ะ มาซื้อต่อเนาะค่ะ ก็ยายบลก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าที่เขามาเห็น เขามาเบิ่งในคลิปยายบลล่ะสนใจอยากได้ไวๆ เนาะค่ะ อยากได้ไปใช้ไวๆ ก็โทรมาเอาเนาะค่ะ ยายบลก็เตรียมแพ็คกล่องให้ค่ะ แพ็คลงกล่องให้ สิไปส่งให้มื้อนี้ล่ะค่ะ จักหน่อยนี่ก็ออกแล้ว ลูกค้าก็หั้นก็โอนเงินมาให้เนาะค่ะ ก็โอนแล้วก็สิแพ็คลงกล่องแล้วก็สิไปส่งให้มื้อนี้ล่ะค่ะ ก็อยู่กรุงเทพฯ เนาะค่ะเนาะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพฯ ก็ประมาณมื้อสองมื้อก็ได้แล้วค่ะ บ่โดนได้ใช้แล้ว ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้าใจดีที่มาเอาเนาะค่ะ ค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวยายบลไปให้ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้ว ตัวใดได้ยายบลสิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน ก็ปิดการขายเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ